สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รัก และก็เอฟซีที่คิดฮอดคิดถึง มื้อนี้มากันอีกแล้วนะครับ พ้อกับช่องหมอลำเทิง ก่อนสิไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดซับสไครบ์ อย่าลืมกดติดตามนะครับท่านผู้ชม มื้อนี้พาท่านผู้ชมก็มาเบิ่งควาย มาดูควายนะครับ โอ้ มาเบิ่งสะออนนำเขาเจ้าเนี่ยว่า อยากมีเงินหลายๆ คือเพิ่น แล้วก็ซื้อมาเลี้ยงคือเพิ่นนี่ โอ้ สิว่าจั่งใด คู่มื้อนี้มันสิบ่เป็นราคา มันก็ยังดีเด้ท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าเฮาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่มันได้ฝุ่นได้ฝอยใส่ไฮ่ใส่นา ขี่รถผ่านมาเห็นวึ่นวึ่นอยู่ข้างเฮือน มันก็เลยแวะนะครับ เลยแวะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน มันบ่ค่อยได้เห็นเด้ท่านผู้ชม คันบ่ไปหาเบิ่งนำฟาร์มใหญ่ๆ เขาเจ้า เพราะว่าทุกมื้อนี้หลายๆ คู่หลายๆ คนเพิ่นก็บ่นิยมสิเลี้ยงกันแล้วนะครับ เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานหลายๆ อย่างหลายๆ แนวก็ปะฮีตเก่าคองหลังถิ่ม บ่เลี้ยงงัวบ่เลี้ยงควาย ผู้เฮ็ดไฮ่ใส่นาก็บ่เลี้ยงเด้ผู้บางคนนะครับ เพราะว่าเฮา ผู้ละคนมันก็บ่มีเวลาสิมาเบิ่งนะครับ บ่มีเวลาสิมาเลี้ยง แต่ว่าผู้บางคนอยากเลี้ยงอยู่ แต่มันก็บ่มีเงินซื้อมาเลี้ยงนี่ล่ะ คือพ่อใหญ่เสถียร ก้อนคำ หมอลำเทิงก็คิดอยากเลี้ยงนะครับ คิดอยากเลี้ยงคือกัน แต่ว่าหนึ่งล่ะบ่มีเวลา สองก็บ่มีเงินซื้อนี่ล่ะนะครับ เพราะว่าออนซอนนำเพิ่นอยู่ เห็นเพิ่นเลี้ยงหลายๆ แนวนี้ก็สะออนเด้ท่านผู้ชม เบิ่งเพิ่นเลี้ยงหลายๆ แนวนี้แล้ว เห็นมันมากินหญ้ากินยูอยู่จั่งซี้แล้ว มันบ่อึดพื้นที่เฮาสิเลี้ยงนะครับ บ่ว่าสิเป็นหน้าแล้ง บ่ว่าสิเป็นหน้าฝน ถ้าเป็นหน้าฝนว่าซั่น เขาเจ้าปลูกสิ่งปลูกของนำโนน หม่องใดเขาเจ้าเอาสิ่งเอาของออกแล้ว หญ้าเกิดขึ้นเต็มที่ เฮาก็ไปขอตัดเอา หน้าแล้งแนวนี้ก็คือนี่ล่ะของเพิ่นนี่ หลานเพิ่นตัดข้าวโพดแล้วนะครับ กู้ข้าวโพดแล้ว เพิ่นก็มาขอกัน เพิ่นว่า ขอตอกหลักนี่ มันเป็นเส้นขาวๆ นี่ท่านผู้ชม เป็นเส้นลวดนี่ สิเอาถุงพลาสติกผูก เพิ่นใช้ไฟแบบอันมันดังแต๊บแต๊บน่ะนะครับ เห็นบ่ นี่นำข้างนี่ เพิ่นใช้ไฟแบบแต๊บแต๊บนี่ ว่าแต่มันมาดาด มันมาสูนแนวกระดาษแต๊บ มันก็แล่นออกไป มันก็บ่มาใกล้ลวดบัดนี้ ขอเอามาย่องให้ว่าซั่น ลำข้าวโพด มื้อเพิ่นเอามามื้อที่แรกน่ะ โอ้ย กากซากกีกสีกนะครับ เดี๋ยวนี้มันก็กินม้วนฝักแห้งมันนี่ ยามมื้อเช้า อากาศเย็นๆ ยามมื้อเช้า มันถืกน้ำหมอกถืกหยังแน่นี่ ควายมาเห็นมันก็สิกัดกินเป็นอันไอ้อิหยังก็เอิ้นเปลือกข้าวโพด อันที่มันหุ้มฝักมันนะ ที่เขาเจ้าตัดไปแล้ว ตัดไปแล้ว เขาเจ้าก็มาล้ม ล้ม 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 เหง้ามันลง ล้มตอมันลง ควายมันก็มาหากิน หาเล็มกินเลียบาดเล็กบาดน้อย ซั่วสิได้หว่านข้าว ซั่วสิได้ไถนี่บ่เหลือ เรียบร้อย จบเบิดนะครับ เบิดฮอดลำมัน เพราะว่าเพิ่นนี่กินบ่ได้เลือก กินอย่างเดียวนะครับ กินแล้วมันก็ขี้ลงกับนี่บาด โอ้ย มันสิไปไสความงามมันเนาะท่านผู้ชม ดีอยู่เด้ ดี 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 แต่ว่าผมว่าเฮ็ดแนวนี้ได้มันก็ดี เพราะว่าเฮามีเงินซื้องัวซื้อควายมาเลี้ยงอยู่ไฮ่อยู่นาครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปเฮ็ดงานทางใดทางอื่นทางไกลเนาะ ถ้าผู้มีเวลาว่างแนวนี้มันก็พอซื้อมาเลี้ยงอยู่ได้ตัวหนึ่งสองตัวมันก็ดีนะครับ ดี ดี เพราะว่านาแต่ละนานะครับ คู่มื้อนี่เพิ่นมีบาดาลอยู่คู่นานะครับ บ่ว่าสิเป็นปลูกของหรือบ่ปลูกของ มันก็เจาะบาดาลไว้ เจาะใส่ซับเมิร์สไว้ คือนาพ่อใหญ่เสถียรคือกัน เอาเจาะบาดาลถิ่มไว้ ก็เอาซับเมิร์สมาใส่ไว้นะครับ เอามาใส่ไว้ครับ ยามเฮาสิใช้น้ำ มันก็ยกคันน้ำปึ๊บขึ้นไป น้ำมันก็ไหลจาก อันนี้มันก็สบายงัวควายนะครับ บ่ว่าสิเป็นหน้าแล้ง บ่ว่าสิเป็นหน้าฝน สบายสบาย เฮาสามารถสิเลี้ยงได้ หน้าแล้งนี่มันก็บ่มีปัญหา เพราะว่านาเพิ่นน่ะมันมีหนองสา หนองสาสองสามหน่วย เพิ่นสิบ่ล้อมสาไว้เด้ เพิ่นสิปล่อยให้ควายลง กะว่ามันฮ้อนมันก็สิพากันย่างนำก้นกันหลายหลายหลายไปลงพุ้น ลงในสา ไปนอนแกกน้ำอยู่ในสา บาดนี้ขึ้นมา มันก็สิมีกกไม้นะครับ สิมีต้นจามจุรีหรือต้นสำสาบ้านเฮาเอิ้นน่ะ มีต้นสำสาแหน่ มีต้นมะขามแหน่ ต้นบักม่วงแหน่นาเพิ่น อันนี้เพิ่นเฮ็ดทะลุไปฮอดนาเพิ่นพุ้นล่ะ แต่ว่ามันก็บริเวณกว้างเติบอยู่ที่เพิ่นล้อมไว้ แต่ว่าพ่อใหญ่เสถียรขี่รถกายมา มาเห็น ป๊าดโธ่ มันเป็นตาออนซอนแฮงนะครับ มันก็สิมีแม่มานอยู่นี่หลายตัวเลยท่านผู้ชม บ่แม่นสิห้าหกตัว มันเกือบ 20 ได้อยู่นี่นะครับ ผมนับเบิ่งแล้ว เกือบ 20 ตัว แต่ว่าผมว่าป๊าดโธ่ หลายโพดโลพะงัน เมื่อกำลังเป็นบ่าวเป็นสาวก็กำลังหลาย แต่ว่าผิดอย่างเดียว เพิ่นบ่ได้ใส่สะพาย เพิ่นบ่ได้สนเครานะ เพิ่นสิปล่อยไว้แบบธรรมชาติเลย บ่สนเคราเลยเด้ท่านผู้ชม มันสิผิดแน่เวลาเฮาสิมาจับมาหยังมัน มันสิจับบ่ได้เนาะ แต่ว่ามันก็บ่แคร์ดอก ผมย่างเข้ามาใกล้ๆ มัน มันก็ยืนกินหญ้าเสยอยู่ มันก็สิ โอ้ย มันแฮงกว่างัวอยู่เด้ ลางเทื่อเฮาเข้าไปใกล้มันแกว่งเขาจั่งซี้ เฮาก็คิดย้านนะครับ เพราะว่าอย่างขี้ร้ายเฮาก็สนเครา ให้มันมีความสวยงามน่ะนะครับ ใส่บักหวินเข้าไป ใส่ตองคอเข้าไป สนเคราถิ่มไว้ ยามสิจับสิบาย มันก็ได้จับเคราจับหยัง มันก็สำบายใจนะครับ อันนี้เอาไว้แบบบ่ได้สนเครา บ่ได้สนสะพาย ปล่อยไว้แนวนี้ เวลาสิจับเอาเชือกคล้องคอมัน เว้ย มันก็บ่ไหวปานใดเนาะ แต่ว่ามันก็ดีอยู่ดอกละว่า มันก็จั่งเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติ อีกบ่ดนเพิ่นก็สิไถ ไถแล้วก็หว่านข้าว เพิ่นก็มีโนนให้อยู่นะครับ เพราะว่าคนทางนี้เพิ่นเขาเจ้าเอาไปซื้อดินยามแล้งนะ ซื้อดินนาดินหยังมาคูนคูนคูนไว้ครับ ผู้ลางคนก็ 2 ไร่ ผู้ลางคนก็ 3 ไร่ 4 ไร่ ถ้าเป็นหน้าฝนนี่มันสิสบายนะครับ เป็นหน้าฝนนี่มันสิสบายนำ ดินมันซุ่ม หญ้ามันขึ้นเร็วนะครับ มันสิกักบริเวณไว้ กักงัวกักควายไว้บริเวณของมัน มันก็ยัง หญ้ามันก็เกิดขึ้นมาทัน ท่านผู้ชม แต่ว่าคันหน้าแล้งแนวนี้เฮาก็อาศัยนาผู้อื่นนำ หม่องใดเพิ่นปลูกของแล้วแล้ว เพิ่นก็ต้องถามเพิ่น เพิ่นบ่เฮ็ดต่อ เฮาก็เอาออกไปต่อใส่อีก ท่านผู้ชมเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์เด้อ อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้กับช่องหมอลำเทิง ช่องพ่อใหญ่เสถียร กรคำหมอลำเทิง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วบ่ทันได้กดติดตามก็กดติดตามนะครับ มีคลิปดีๆ เฮาก็สินำมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับ บางมื้อก็มีคลิปที่มีสาระ แต่ว่าบางมื้อผ่านไปเห็นอิหยังแปลกๆ ใหม่ๆ ก็พยายามเอามาลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับ บ่ว่าสิเป็นพืชพันธุ์ธัญญาหาร บ่ว่าสิเป็นฝ่ายเกษตรกร บ่ว่าสิเป็นฝ่ายสัตวแพทย์ อิหยังทำนองนี่ล่ะนะครับ พยายามหามาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน ปลูกบักพริกบักเขือ ปลูกบักแตง ปลูกบักอึนะครับ ปลูกข้าวโพด พยายามเอามาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับ เพิ่นหว่านข้าวหว่านน้ำ ปลูกมัน กู้มันถอนมันช่วงนี้ก็นะ ผมก็สิได้นำหาเอาแนวดีๆ มาลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันแบบม่วนๆ บางมื้อก็มีคลิปม่วน คลิปพี่น้องสนใจ บางมื้อนะครับ ก็มีคลิปที่มันไร้สาระแหน่ก็เบิ่งกันไปนะครับ เบิ่งกันไป ดีกว่าเฮาอยู่ซื่อๆ ลางเทื่อก็มันได้เข้ามาแล้วก็เบิ่งให้มันจบ มันก็จั่งค่อยสิเข้าใจ มันก็จั่งค่อยสิม่วนเนาะ คันว่าซั่นล่ะมันก็บ่ม่วน มันก็บ่ค่อยเข้าใจ แต่เบิ่งปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บ ได้คอลอแคแลแล้วก็เลื่อนหนี เบิ่งปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บ คอลอแคแลแล้วก็เลื่อนหนี ลางเทื่อมันก็บ่ค่อยเข้าใจนะครับ เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งข้างทางนั้นอีกก่อนนะครับ ลัดออกไปข้างนั้นบาดนี้ เพราะว่างัวควายมันออกไปข้างนั้นแล้วนะครับ ลอดเถียงเข้ามาหั่นล่ะนะครับ เป็นเถียงนา บ่ถ่ายให้เบิ่งดอกในเถียงนี่ ถ่ายให้เบิ่งแต่หมู่มวลนี่ล่ะนะครับ ก็เป็นตาสะออนนำเพิ่นนะครับ มื้อเช้านี่ก็เห็นหลานมาตัดหญ้าอยู่นี่ ตัดหญ้าออกจากป่าบักเขือว่าซั่น เอาเบิ่งทั้งงัวทั้งควายพี้ล่ะ บ่อนเฮา มันมีสาระดีๆ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับ เลี้ยงมันบ่ได้เสียหายอิหยังเด้ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายสบายสบาย อ้าว พี่น้องเบิ่งคลิปมาก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ เอาไว้มื้อหน้าพ้อกัน สำหรับมื้อนี้นะครับ พี่น้องก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าไอ อย่าจาม ปราศจากโรคภัยทุกสิ่งทุกอย่าง ซื้อหวยก็ให้ถืกหวย ซื้อเบอร์ก็ให้ถืกเบอร์ ให้ท่านผู้ชมสุขกายสบายใจนะครับ ให้มีโชค ให้มีลาภ ให้มีทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่ดีๆ งามๆ นะครับ หมู่ควายเพิ่นก็สิไปหนีจากแล้ว พ่อใหญ่เสถียร ก้อนคำก็ถือโอกาสสวัสดีพี่น้องตอนนี้นะครับ ถือโอกาสกราบลานะครับ แต่วันหน้าก็จะมาใหม่ สำหรับวันนี้อยู่ดีมีแฮง สวัสดีครับ